ep. ห้า ชินบัญชร พาหุงมหากา ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยวิ ปิวิงสุนราสภาตันหังกราดโยบุตาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตะเกเต มุนิสสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรชเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมพังคุณากโร หาเดเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสสมิงโมคลาโน สวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโร เมสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมาลากัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทิตาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลี นันทสีวารีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินวาสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีละเตเชนะอังคมังสุ สันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกัง ทชัคคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชทานังอาสิเสสาปากรันสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสตัปปัตกาลลาลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาภาหิราชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชรมหัจฉัมหิวิหารันตังมหิตะเรสทาปาเรนตุมังสัพ เพเตมหาภูริสสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะ ชิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตลาตันตรายโยสัทธัมมานุภาลิโตจรามิชินปัญชเรติ พาหุง สะหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คลีเมขะลัง อุทิตะโกรสเสนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะมะภิยุต ขิตสัพพะรัตติง โฆรัมปนาลวกะมัคคะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิลิงคะชะวะรัง อติมัตตภูตัง ทาวากิจักกะมัสสนีวสุธารุณันตัง เมตตัมภุเสกวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ อุคิตตะคัคคะมะติหัตถสุธารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคะลิมาละวันตัง อิติปิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตตวานกัตถมุทะลัง อิวะคัมภินียาจินจายทุตถวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตยสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายมติสานจักวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อินทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุงคาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพลัมมังวิสุทชุติมิทธิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธัสชยมังคะละอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัต ตวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตา ยสัมภปานินังภูเรตวาปารมีสัปปา ปัตโตสัมโมทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัต สุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโตสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา ขินานปทาขินานิกัตตวานลพันตเถ ปาทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลัก ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต จบ ep ห้า.